จากจุดเริ่มต้น มีจุดหมาย และความรักในสิ่งเดียวกัน กลุ่มที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่รู้แม้กระทั่งสิ่งที่พวกเราทำ จากห้องเล็กๆในตึกใหญ่ ความรู้และประสบการณ์ ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ศาสตร์วิชาทุกแขนง ที่ได้ร่ำเรียนมา ถูกสร้างสรรค์ออกมาเป็นนวัตกรรม ที่พวกเราภาคภูมิใจ งานทุกชิ้น ถ้าเราทำโดยไม่มีใจรัก มันก็ไร้ค่า ในวันที่ต้องเจอกับความเหนื่อยล้า ลองคิด ย้อนคิดไปถึงประสบการณ์ที่เคยผ่านมา อย่ามัวนั่งเศร้าอยู่กับความผิดพลาด หากพวกเราไม่มีแรงบันดาลใจ เราก็จะไม่มีวันสร้างผลงานดีๆออกมาได้ ต้องเรียนรู้ไปกับมัน เรียนรู้กับความผิดพลาด แล้วก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ชัยชนะไม่ได้เป็นของคนที่ได้ที่หนึ่งเสมอไป แต่เป็นของคนที่มีฝัน มีจุดมุ่งหมาย แล้วกล้าที่จะลงมือทำให้สำเร็จ อย่ากลัวปัญหาก่อนที่จะออกไปเจอ บางครั้งอาจแพ้บ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไป ความพ่ายแพ้ก่อให้เกิดแรงผลักดัน ประสบการณ์จะสอนให้เราแกร่งยิ่งขึ้น ถึงแม้จะต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากเท่าไหร่ พวกเราก็ยังยืนหยัดที่จะสู้ต่อไป เพราะเราถูกสอนมาโดยตลอดว่า งานหนักไม่เคยฆ่าคน คงไม่มีใครคิดว่าพวกเราจะมาได้ไกลขนาดนี้ แต่วันนี้ พวกเราทำได้ ถ้าเรายอมแพ้อุปสรรคในวันนั้น อาจไม่มีพวกเราในวันนี้ พวกเรา
เก็บข่าวพัทยา ชะตาไม่เข้าใจใจยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป